โอเคครับทุกคนครับแม่รถไฟมาพอดีครับทุกคนครับแม่กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเครถไฟมาพอดีอันนี้มันวิ่งช้าดีเนาะ วิ่งแบบ วิ่งสมจริงอ่ะไม่วิ่งแบบจวดอ่ะ มันควรที่จะใช้ความเร็วเท่านี้แหละแต่ว่า มันไม่สมจริงก็คือ มันเป็นเนินครับเป็นเนินเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับผมทางรถไฟมันควรที่จะเรียบเนาะท่านผู้ชมนะแล้วทรงผมมันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้หน้าหมีอุ้ยไม่ใช่ โอเคก็ดูให้วิดีโอนี้เราก็จะกลับถนนกันแล้วกันนะทุกคนครับก็วิดีโอที่แล้วเราก็ได้ย้ายมากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามารับจ้างนะท่านผู้ชม เอ้า มึงวิ่งบ่อยเนาะ เรามารับจ้างนะครับทุกคน คือไอตัวนี้มันสามารถที่จะขายได้นะ แต่ว่าเราจะต้องมีรถ นะครับผม ก็คือเราจะต้องมีรถดัมมาลองแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะใช้ AI ในการขับได้นะครับทุกคน เดี๋ยวว่าไปที่บ้านแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ว่ากันไปอันนี้ก็รับ ว่ากันไป ปึ๊บเอาละครับที่ครับ ไปครับผมไปครับไปครับไปครับ นี่ อ๋อมันมาทางนี้ดีกว่าหน้างาน โอ้แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยลูกพี่ เฮ้ยไอ้นี่ อ๋อข้างหน้าเป็นรางรถไฟเหรอ รางรถไฟมันเป็นทะลุไหนมันเป็นทะลุเมืองบนเลยเหรอ คือ มันไม่มีอ่ะรางรถไฟอ่ะ มันไปทะลุเมืองบนเลยเหรอ หรือว่ายังไงวะ หรือว่ามันมาสุดแค่นี้วะ ถ้าเราจอดอยู่ตรงนี้มันจะโดนชนปะ เราคิดว่าเราจะโดนชนปะ ไม่น่าจะเหลือครับผมแม่ ดีทรงแล้วไม่น่าจะเหลือได้ยงครับโอ้โหแล้วไม่มีเครื่องกั้นด้วยนะโอ้โหรถวิ่งอย่างเยอะเลย เครื่องกั้นก็ไม่มี ก็มาซ่อมครับท่านผู้ชมซ่อมถนนให้เขาเนาะท่านผู้ชมเนาะซ่อมไปนะครับผมเฮ้ยรถไฟมันวิ่งบ่อยอย่างวะมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เห็นไหมคุณดูมันไม่ถอยตามเราอ่ะ มันไม่ถอยตามเราผมก็เลยกัดทิ้งไปเลยนะครับผม กัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ถอยตามก็ช่างมัน ทำไมเกียร์มันดูแปลกๆวะทำไมมันวิ่งแปลกๆวะ มันยืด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 นะครับผม วิ่งแปลกๆเนาะ อ๋อมันจะลงมากัดด้วย เอา เอ้ามันควรที่จะลงมาไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่อันนี้กัดเอ้า อะไรวะผมงงไปหมดแล้ว ยกขึ้นเป็นกัดยกลงอันนี้เร็ว เอานี่เอา โอ้ยมึงหนีดิเอาหนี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 เฮ้ยหนีเลยแหม ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เหลืองเลยนะอุ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะผม อ่ะ คือถอยหลังแม่งช้าชิบหายเลยท่านผู้ชมผมก็เลยเดินหน้าเอาดีกว่า โอ้นี่ก็เหมือนกันนี่แหละโอ้โหกระตุกอีกละ กระตุกเช่นเคยกระตุกเช่นเคยนะครับผม กระตุกอีกเช่นเคยดึงดึงดังดังดึงดึงดังดัง เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องโฟกัสตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูกตาต้องมาอยู่ตรงนี้ นะครับผม เฮ้ยไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นเสียงรถเอเลี่ยนล่ะ โถ่เอ้ยอะไรวะ โอ้โหอุตส่าห์มาอย่างเร็วไม่ลาดไม่โดนกัดไม่โดนท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย มุมมันภายในสักหน่อยนึงนะครับผม จักมันขับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำไงเนี่ย เอ้าจอย control ไม่มีท่านผู้ชม ฮะ โอ้โหจอยโยกไม่มีเลย มีแต่ปุ่มสวิตช์มึงบ้าหรือเปล่ามึงขับรถได้ยังไงไม่มีจอย control เนี่ย ไม่มีคันโยกเนี่ย โอ้โหขับรถด้วยสวิตช์เหรอลูกพี่ อันนี้บ้าไปแล้วนะเนี่ย อันนี้น่าจะบ้านะขับรถด้วยสวิตช์เนี่ย เดินเลื่อนๆไหมโอ้โหมันกระตุกยับเลยว่ะ โอ้โหทำไมรถเป็นแบบนี้วะเฮ้ย โอ้โหเดินขึ้นเนินมันก็ ดูมันกระตุก เดินขึ้นเนินกระตุกอ่ะโอ้อะไรวะเนี่ย กัดออกกัดออก98 99 98 99กัดตรงนี้ก็น่าจะร้อยแล้วนะครับหอมร้อยแล้วร้อยเลยโอเคครับ เรียบร้อยครับบทประโยชน์ของรถลาดยางนะครับทุกคนครับ เอ้ยรถถนนรถกัดถนนเนาะทีนี้เราก็จะเป็นคิวของรถลาดยางนะครับผม นะครับผมแม่ มันเร็วดีจริงๆเว้ย ทีนี้ผมก็จะไปย้ายรถลาดยางมานะครับทุกคนครับ ย้ายรถลาดยางมาไม่ใช่ไล่รถ ทีนี้ รถลาดยางตอนนี้ก็คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ลงได้อีกปะ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมรถลาดยางเราอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเฮ้ยตรงนี้นะครับผม เอางี้ผม เอาไป warp มาเลยแล้วกันเนาะผม warp มาตรงนี้เลยแล้วกันเราจะได้ไม่ต้อง ย้ายให้เสียเวลานะครับทุกคนนะครับ ผมก็จะ warp มาตรงบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับท่านผู้ชมครับ ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ ดีไม่ดีวิดีโอนี้เสร็จเลยนะเนี่ย แต่คิดว่าไม่น่าจะเสร็จหรอกประมาณอีกสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมเอาหางลงก่อน มาโอเค ช่วยไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะลองดูนะครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าก็น่าจะขึ้นได้อยู่หรอกมั้ง เอาแล้วมึงหมุนไปไหนเนี่ยโอ้ย โทษครับผม ไปครับไป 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 จวด ถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลยครับโอ้โห เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ผมเกลียดมากเลยหางตัวเนี้ย อุ้ย ล็อกได้เฉยไปเฮ้ย ผมเกลียดมากเลยผมไม่ค่อยชอบเลยหางตัวเนี้ย แต่มันสวยแต่ว่ามันบั๊กโอ้มันสวยแต่มันบั๊กนะครับผม มันสวยแต่ว่ามันบั๊กท่านผู้ชม เฮ้ยไปทางนี้ก็พอดีเลยแวะเดี๋ยวแวะงานเริ่มต้นของเรา เดี๋ยวแวะงานที่เราแบบว่า งานที่เราทำวันแรกอ่ะ นี่ตรงนี้เลย ทำไม่ใช่ทำวันแรกแต่งานที่เรารับเองครั้งแรกเนาะ ผมจำได้ไม่ลืมเลยอ่ะ โอ้โหดูเสียงเบรกเขาดิ เนี่ยผมจำได้ไม่ลืมเลยครับท่านผู้ชม งานตัวนี้นะครับอยู่ใน ช่องเก่านะไอยช่องอีกช่องนึงไม่ใช่ช่องนี้นะ ก็คือเรามาทำตรงนี้ครับแม่โคตรดีครับโอ้โหต้องบอกไว้เลยครับผมว่าโคตรดีครับท่านผู้ชมครับ แม่มันดีจริงๆครับผมมันดีจริงๆนะครับผมไป ผมอยากจะบีบแบบเขาอะบีบแต่แป๊ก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 อะเมื่อกี้อะ แต่ไม่ได้ครับผมบอกอย่างเดียวครับรถคันนี้ เอาผมมาผิดทางนี่หว่าไอ้บ้ามันต้องตรงไป มันต้องตรงไปท่านผู้ชมผมเลี้ยวมาโอ้โหไม่เสียเวลาเลยวะอะไรวะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะปิดไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับอ๋อนี่ไงรางรถไฟมันมาทางนี้นี่หว่า อ๋อนู่นเข้าประแจไปนู่นแล้ว ไม่มีความสมจริงอะไรซะเลย โอ้โทษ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  โทษครับโทษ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  ขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆตรงนี้อนาคตเป็นบ้านแน่นอนครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงโล่งๆนะ ยังไงก็เป็นบ้านครับ โอ้โทษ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 รถเยอะจริงๆครับรถเยอะจริงๆรถมันเยอะจริงๆครับรถเยอะจริงๆรถเยอะ ติด ท่านผู้ชมผมติด ท่านผู้ชม ผมติด รถ ไอ้แบะ โอ้โหเหมือนเจ็บมากอะนะดิ้นแบบทุรนทุราย ดิ้นแบบทุรนทุรายเหมือนเจ็บมากอะเนาะ มันต้องแบบว่าเอาเดี๋ยวเอาทางนั้นเดี๋ยวผมมาลงตรงนี้แล้วกัน ดิ้นทุรนทุรายเหมือนเจ็บมากอะเนาะ โอเคผมมาลงตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันข้ามไม่ได้ครับมันติดครับ โดนรถไฟชน เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับแม่โดนรถไฟชนเชย